คุณยอมดูถูกและเหยียดหยามโดยมองโลกมองไทย by ธีระภัทร์มีคนมากมายถามฉันว่าทำไมคุณถึงขยันจัง ฉันตอบกลับไปว่า เพราะว่าทางที่ฉันจะไปเนี่ยมันยังอยู่อีกแสนไกลเหลือเกิน ของที่ฉันชอบเนี่ยมันมีราคาแพงมาก คนที่ฉันรัก คนที่ฉันชอบมีความสมบูรณ์แบบในชีวิตของเขาเหลือเกิน ฉันต้องพิสูจน์ให้กับคนที่กำลังดูถูกฉันให้รู้ว่า เขากำลังมองฉันด้วยสายตาที่เหยียดหยามและกำลังดูถูก พวกเขากำลังรอดูวันที่ฉันกำลังตกต่ำที่สุดในชีวิต ที่ฉันต้องขยันและฉันต้องพยายามต้องพัฒนาตัวเองก็เพราะว่า ฉันจะไม่ให้ความต้องการของเขากลุ่มคนเหล่านั้นนะประสบความสำเร็จเด็ดขาด เพราะฉะนั้นฉันจะต้องมีในสิ่งที่ฉันไม่มีในวันนี้ ไปให้ไกลได้กว่าสิ่งที่ฉันอยู่ในวันนี้ และสามารถที่จะครอบครองคนที่ฉันรัก และทำให้เขามีความสุขมากที่สุดให้ได้ ฉันจึงต้องขยันอดทน และก็ต้องหมั่นเพียรให้มากกว่าเดิม ฉันเองจะต้องไปสู่ตรงนั้นให้ได้ คุณนะครับ คิดและจะไปสู่ตรงนั้นหรือยัง ถ้ายังไม่คิดยังไม่ทำกลับมาพิจารณาและก้าวไปสู่ตรงนั้นด้วยกัน จากธีระภัทร์เกิดมาเพื่อแทนคุณเกิดมาเพื่อแบ่งปันสวัสดีครับ